คนที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องสร้างบาร,รมีให้ตัวเองอนะวิธีการสร้างบาร,รมีศีลส,สมาธิปัญญาไงรักษาศีลศีลห้าสมาธิอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ปัญญาเห็นการเกิดดับเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงพอแล้วแค่นี้นะเวลาเห็นให้เห็นการเกิดดับ uh huh. ไม่ต้องมานั่งไล่ว่าพิจารณาหามัน uh huh. อยาดูถูกตัวเองขอรับทุกคนมีศักยภาพในการบรรลุธรรมขอรับต้องรีบทำณวันนี้เพราะถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน ไม่มีอะไรประกันว่าเราจะพ้นอบายทุกขติวินิบาตครับ <N> นะเพราะนั้นถ้าจะประกันว่าเราจะได้เป็นมนุษย์ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปแน่นอนต้องได้โสดาบนันครับไม่งั้นเราก็ขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวเป็นเทวดาเดี๋ยวไปเป็นสนัรนรกเดี๋ยวมาเป็นมนุษย์วนเวียนและถ้าได้การเกิดจะต้องได้การแก่เจ็บตายครับ <N> ซึ่งเราไม่ชอบการแก่เจ็บตายนะแต่ต้องได้แน่นอนอครับเพราะนั้นพู้เจ้าเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยพ้นจากอบายอันดับแรกก่อนคือโสดาบนัน ซึ่งไม่ได้ยากเลยแค่สินห้าบริบูรณ์และอย่าหวั่นไหวพระ,ะร,รัตนตรัยอ